อาจารย์เบียร์คนตื่นธรรม ผมว่าเป็นคนที่น่าสนใจมากเลย น่าจะเอามาถอดรหัสว่าสิ่งที่แกพยายามจะเอาธรรมะ มาเผยแพร่เป็นประเด็นในวงกว้างนะครับ ทุกเจเนอเรชันล้วนแต่สนใจ แล้วก็เป็นกระแสจนถึงทุกวันนี้นะครับ สิ่งที่ผมอยากจะถอดรหัสวิเคราะห์นะครับ เราเริ่มตั้งแต่วิธีการนำเสนอก่อนเลย วิธีการนำเสนอของแกเนี่ย ผมอยากจะแบ่งออกมาเป็น2ส่วนด้วยกัน ส่วนบนสุดผมเรียกว่า presentation layer ส่วนล่างลงมาก็คือตัว content layer ตัวแรกนะครับ วิธีการนำเสนอของแกเนี่ย เวลาอยู่ในไลฟ์สดเนี่ย แกจะใช้สรรพนามมึงกู มีการพูดแซะ มีการด่านะครับ เพราะว่าแกทำอย่างนั้นเพราะว่าแกจะจัดวางตัวเองเป็นเหมือนเพื่อนสนิทคนหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มผู้ฟังแกนะ เพราะฉะนั้นการใช้สรรพนามมึงกูเนี่ยมันเป็นตัวแทนของความสนิทสนม การพูดแซว การด่า การตักเตือน การสอนเนี่ย มันก็เป็นเรื่องปกติสำหรับถ้าเราอยู่ในกลุ่มเพื่อนฝูงที่สนิทด้วยกัน เราก็ใช้อะไรประมาณนี้แหละ ก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่หยาบหรืออะไรนะครับในความรู้สึกของผม กลับกันเป็นสิ่งที่ทำให้รู้สึกว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยมันใกล้ชิดมากยิ่งขึ้น แต่เอาละจะมีหลายคนก็มีความรู้สึกว่าธรรมะมันไม่ควรจะเอาสรรพนามอะไรที่มันดูหยาบมาพูดคุยอย่างนั้นนะครับ แต่ว่าให้สังเกตถัดมา พอมาอยู่ในวงดีเบตละ คุยกับคนอื่น แกก็เปลี่ยนสรรพนามนะ แกไม่ได้ใช้แบบนั้นโดยตรง ก็ใช้แทนตัวเองว่าอาจารย์ เรียกคุณ เรียกท่านสำหรับคู่สนทนานะ บ่อยครั้งนะครับ ถ้าเราตามดีเบตก็รู้ว่าคู่สนทนาก็ไม่ได้ปลื้มแก ก็มีการแซะ มีการว่า มีการถึงกับด่าทอก็มีนะ แกก็ไม่ได้ตอบโต้อย่างรุนแรงเหมือนในไลฟ์สดนะ เพราะว่าเขาจัดวางตัวเองในการสื่อสารเสมือนเป็นคู่สนทนาที่เราก็ไม่ได้สนิทกัน เขาอาจจะไม่ได้ชอบ ผมว่าเขาวางตัวได้เหมาะสมนะ แล้วก็ดูดีทีเดียวเลย แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของเวลาบรรยายธรรมะ ซึ่งในกลุ่มธรรมะแกเองเนี่ยผมก็ไม่ได้เข้าไปนะ แต่รู้สึกว่าเขาก็ไม่ได้ใช้สรรพนามอะไรที่ดู รุนแรงเหมือนตอนไลฟ์สดนะ เพราะว่าสภาพของคนที่เข้ามาเนี่ยมันต่างกัน เขายอมรับ เขาตั้งคำถาม เขาพูดคุยกัน อย่างวิญโญชน ซึ่งแน่นอนที่สุดภาษาสรรพนามเนี่ยก็ใช้แตกต่างกันไป เพราะฉะนั้นในส่วนของ Presentation Layer ของอาจารย์เบียร์เนี่ย ผมว่าแกแบ่งได้อย่างน่าสนใจ บางคนเขาไม่ชอบนะครับว่าเรื่องธรรมะไม่ควรจะเอาสิ่งนี้มาพูดในแง่ของการด่าทอ แต่ว่าถ้านับย้อนหลังไปจริงๆแล้วเนี่ย เราจะเห็นว่าในยุคของพระมหาสมปองเนี่ยใช้วิธีการนำเสนอแบบตลกนะครับ เพื่อสร้างความบันเทิง เพื่อดึงความสนใจของผู้คน จากนั้นค่อยสอนธรรมะ ในช่วงนั้นก็มีคนที่รู้สึกว่าไม่เหมาะสม แต่ว่าเขาสามารถนะครับที่จะจับกลุ่มคนส่วนใหญ่ไว้ได้ ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งในส่วนนั้น หรือถอยไปไกลกว่านั้นนะครับ พระอาจารย์พยอมในยุคนู้นเลยนะครับ ก็สอดแทรก ธรรมะในสไตล์คล้ายๆอย่างนี้ คือทำเรื่องราวให้สนุกเข้าถึงกลุ่มเด็กได้ ผมยังจำได้เลยนะครับ ตอนเด็กๆก็ฟังธรรมจากพระพยอมนี่แหละ เพราะฉะนั้นในส่วนของวิธีการนำเสนอให้ เหมาะของกลุ่มคนฟัง เมื่อโลกมันเปลี่ยนไปวิธีการนำเสนอกับเครื่องไม้เครื่องมือก็เปลี่ยนไปตาม โดยเฉพาะ โซเชียลตอนนี้นะครับ เขาเอาคำที่อาจารย์เบียร์พูดคุยแซะนะครับ มาตัดเป็นมีม มาตัดเป็นคอนเทนต์ประกอบ ซึ่งทำให้เรามีความรู้สึกว่าฟังแล้วมันก็สนุก แล้วก็ ในส่วนของเนื้อหาสาระก็ได้นะครับ Presentation Layer เอาแค่นี้ก่อน ถ้ามีเวลาตอนหน้าผมจะมาลงในส่วนของ Content Layer นะครับ ถอดรหัสคนตื่นธรรมตอนที่ 2 ในคลิปแรกผมอธิบายว่าวิธีการนำเสนอของอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมประกอบไปด้วย2 layer layer บนสุดก็คือ Presentation Layer ก็ได้อธิบายไปครบแล้วนะครับ ทีนี้เรามาสู่ layer ล่างสุดนะครับ เป็น layer ที่ 2 ผมเรียกว่า Content Layer และไอตัว Content Layer นี้แหละ มันเป็นการตอบคำถามว่าทำไมเวลาอาจารย์เบียร์ไปดีเบตในทุกวงเลยนะครับ ใครก็เอาอาจารย์เบียร์ไม่ลงเพราะอะไรนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าในส่วนนี้ให้ฟังนะครับ ผมคิดว่าในส่วนของ Content Layer เนี่ยมันมีองค์ประกอบทั้งหมด 5 ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกเลยก็คือสิ่งที่อาจารย์เบียร์พูดออกมาเนี่ย อาจารย์เขาอิงกับสิ่งที่เรียกว่าเป็น Original ก็คือพุทธวจนะ นะครับ ตรงนี้สำคัญมากเพราะว่ากลับไปสู่รากตั้งต้นเลย คือถ้าเป็นกฎหมายเนี่ยอันนี้คือรัฐธรรมนูญ นะครับ กฎหมายลูกหรืออื่นๆใดที่ออกมา ต้องสอดรับไม่ขัดแย้งกับกฎหลักก็คือรัฐธรรมนูญ แล้วถ้าเกิดเป็นในแง่ของวิชาการ ตัวจุดเริ่มต้นที่คนคิดคนสร้างทฤษฎีหรืออะไรก็ตามที่เกิดขึ้นมาเนี่ย มันจะเป็น original เขาเรียกว่า white paper ก็ตีพิมพ์อะไรก็ว่ากันไปนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าไปอ้างถึงจุดเริ่มต้นเนี่ยมันก็มีความแข็งแกร่งในเรื่องราวอยู่ในนั้นหมดอยู่แล้ว ผมยกตัวอย่างสมมุติว่าคุณไปศึกษา Bitcoin เนี่ย คุณก็ควรจะไปศึกษาตัว Original White Paper ก็คือ ตัว White Paper Bitcoin ซึ่งมีแค่ 9 หน้า หน้าที่ 9 เป็น reference ด้วยซ้ำไป เนื้อหามีแค่ 8 หน้าเท่านั้น ดังนั้นคนที่เอาบิตคอยน์ไปเล่าเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นหนังสือ เป็นการอธิบายผ่านโซเชียลมีเดียต่างๆ ต้องสอดรับไม่ขัดแย้งกับตัว Original White Paper เพราะว่าผู้สร้างได้ถ่ายทอดความคิดได้บอกกระบวนการทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในต้นฉบับอยู่แล้ว ดังนั้นข้อแรกเนี่ย อาจารย์เบียร์เนี่ยนะครับให้สังเกตว่าเขายึดหลักที่เป็นรากฐานจริงๆก็คือพุทธวจนะ ซึ่งเป็น original จริงๆส่วนใครจะมีดราม่าว่าฉบับที่แปลมาอาจจะมีคลาดเคลื่อนอย่างง้นอย่างนี้อันนั้นก็ไปว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าใจความสำคัญก็คือเราต้องยึดหลักที่เป็นจุดเริ่มต้นอันนี้คือข้อที่1ของส่วนที่เป็น Content Layer ที่ผมมองเห็นนะ ข้อที่2นะครับก็คือคนที่เอาสิ่งนี้มาอธิบายได้ ต้องเข้าใจความเข้าใจก็หลักๆก็คือเกิดมาจากการอ่านตัว Original ที่ผมว่านี่แหละ นะครับเข้าใจอ่านหลายรอบจนแตกฉาน แต่แค่นั้นก็ไม่พอนะครับถ้าเข้าใจเฉยๆเพราะว่า สิ่งที่ตามถัดมานี่เป็นสิ่งที่สำคัญในวงดีเบตนั่นก็คือต้องจำได้ด้วย ว่าสิ่งที่เข้าใจเนี่ยเวลาไปดีเบตเนี่ย อาจารย์แกต้องหยิบ ประเด็นที่ตรงกับสิ่งที่กำลังพูดคุยกำลังถกเถียงกันอยู่ออกมา เป็นฉากเป็นฉาก โดยเฉพาะเนื้อหาใจความสำคัญ ผมยกตัวอย่างอันนี้นะครับ ก็คือมีอยู่ตอนหนึ่งที่ไปดีเบตในรายการดัง แล้วมีการหยิบยก เรื่องเรือข้ามฟาก ไปสู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ คู่สนทนาก็หยิบประเด็น อธิบายไปเรื่องไหนก็ไม่รู้ แต่อาจารย์เบียร์รู้ว่าความหมายที่แท้จริงของคำว่าเรือเนี่ย คืออะไร ก็อธิบาย และอธิบายประหนึ่งว่าแกนั่งเอาหนังสือมาแล้วก็อ่านทีละบรรทัดทีละบรรทัด ให้กับคู่สนทนาคู่ดีเบตฟัง ซึ่งไม่ธรรมดานะครับสามารถ อธิบายหลักใจความได้ค่อนข้างครบถ้วนในลักษณะนั้นเรียกว่าทำให้อีกฝ่ายหนึ่งอึ้งไปตามๆกันเลย นะครับอันนี้คือสองส่วนสำคัญในส่วนที่เป็น Content Layer ที่แก นะครับอาจารย์เบียร์มีความลึกซึ้งนะครับในเรื่องนี้ผมเชื่ออย่างนั้นนะนั่นเป็นความเชื่อส่วนตัวว่า อาจารย์อ่านตัว Original คงไม่ใช่รอบเดียวแล้วคงไม่ได้ใช้เวลาสั้นๆคงอยู่กับมันค่อนข้างนาน ทำให้คู่ดีเบต ไม่ว่าจะเป็นอะไรอะหมอดู ร่างทรงหรือแม้กระทั่งคนที่เป็นพระก็ตามนะครับในส่วนนี้ก็ เรียกว่าถ้าไม่แข็งจริงไม่แม่นจริงไม่เข้าใจจริงเนี่ย เอาอาจารย์เบียร์ไม่ลงหรอกครับนะครับแล้วก็โซเชียลผู้ที่ฟังก็เป็นคนตัดสินเสียงก็เป็นเอกฉันท์อย่างมากนะครับว่าใครเป็นคนที่ อธิบายเรื่องราวและดีเบตได้ดี นะครับ 2 ข้อแล้ว แล้วก็องค์ประกอบของ Content Layer ผมคิดว่ามี 5 ข้อ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาพูด 3 ข้อที่เหลือนะครับว่ามีอะไรบ้าง ซึ่งส่วนนี้ทำให้ใครก็เอาอาจารย์เบียร์ไม่ลงนะครับ เดี๋ยวคอยติดตามชมด้วยกัน ถอดรหัสคนตื่นธรรมตอนที่ 3 ใน 2 คลิปที่ผ่านมาผมได้เล่าวิธีการนำเสนอของอาจารย์เบียร์ไปแล้วนะครับ ว่าประกอบไปด้วย2 layer ด้วยกัน ก็คือ 1. ในส่วนที่เป็น Presentation Layer และ2 layer ล่างนะครับ ส่วนที่เป็น Content Layer ในส่วนที่เป็น Content Layer ผมบอกว่าประกอบไปด้วยองค์ประกอบทั้งหมด 5 ข้อ ในคลิปที่แล้วผมบอกไปแล้วว่า ข้อ 1 ก็คือการยึดสิ่งที่เป็น Original นะครับ และข้อที่ 2 ก็คือในส่วนของความเข้าใจ ในเนื้อหาและก็จำได้นะครับสองส่วนนี้สำคัญมาก ในการที่ทำให้อาจารย์เบียร์สามารถดีเบตโดย ใครก็เอาแกลงได้ยากนะครับ วันนี้ผมจะมาพูด อีก 3 ข้อที่เหลือนะครับ ข้อที่ 3 ผมคิดว่าทุกครั้งที่อาจารย์เบียร์ดีเบตเนี่ยแกจะยึด สิ่งที่เป็นหลักพุทธ นั่นนี่สำคัญเลย เพราะว่าหลักพุทธเป็นหลักเหตุและผล มีความใกล้เคียงกับความเป็นวิทยาศาสตร์มากที่สุดเท่าที่ผมรู้สึกนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาแกไปดีเบตชนกับกลุ่มที่เป็นความเชื่อ ไม่ว่าจะเป็นร่างทรง เป็นหมอดูเป็นสินแส เวลาเอาประเด็นมาชนกัน แล้วก็ถกกันเนี่ยฝั่งหนึ่งมีเหตุและผลอธิบายได้ มีแนวคิด มีคำสอนที่เป็นหลักเป็นการ แจกแจงในรายละเอียด ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นสิ่งที่อธิบายตามความเชื่อ ซึ่งมันจะดูลอยๆนะครับ พอชนกันปุ๊บ ฝั่งหนึ่งอธิบายได้เคลียร์ฝั่งหนึ่งอธิบายไปเรื่อยนะครับ ผมว่า มันก็ค่อนข้างเห็นได้ชัดในสายตาของคนฟังนะครับ ในสายตาของคนดูว่าฝ่ายไหนพูดได้ make sense กว่า ฝ่ายไหนพูดได้แถไปเรื่อย มันก็ดูไม่ยากนะครับ ฝ่ายไหนที่จะเป็นคนที่กำใจ ของผู้ฟังนะครับว่าถูกต้องกว่า อันนี้คือหลักข้อที่ 3 ที่ผมว่า ก็เป็นหลักที่สำคัญที่อาจารย์เบียร์ยึดถือนะครับ ให้สังเกตง่ายๆนะครับ ทุกครั้งที่อาจารย์เบียร์พูด แกจะพูดในเรื่องของสัจจะความจริงนะครับ ความจริงที่เห็นตามสิ่งที่โลกเป็น อันนี้ ยากที่จะเถียงนะครับ เอาละนี่คือข้อที่ 3 ส่วนข้อที่ 4 อันนี้น่าสนใจมากนะครับ ผมว่าอาจารย์เบียร์เป็นคนที่มี logic ที่แข็งนะ หรือภาษาไทยอาจจะใช้คำว่าตรรกะก็ได้ เพราะว่าทุกครั้งที่ดีเบตเนี่ยต่างฝ่ายต่างจะหยิบเอาสิ่งที่ตัวเองมั่นใจมานำเสนอ มาหว่านล้อมให้เชื่อตาม ถ้าเราไม่มี logic ที่แข็ง เราอาจจะงงและหลงประเด็นได้ และเราก็อาจจะเบลอในการหยิบในสิ่ง อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องหรือเกี่ยวข้องน้อยเนี่ยมา ถกเถียงกัน แต่ว่าอาจารย์เบียร์พอมี logic ที่แข็งเนี่ยแกรู้ทันทีเลยว่า ควรจะเอาประเด็นไหนมาแย้ง ควรจะเอาเนื้อหาไหนมาสนับสนุน ให้ตรงและก็สามารถตีประเด็นที่คู่ดีเบตว่ามาให้ตกไปได้ ดังนั้นอันเนี้ยสำคัญมาก นะครับในเรื่องของ logic ที่แข็ง ผมไม่รู้เหมือนกันว่า อาจารย์เขาฝึกมายังไง หรือเกิดจากการทำความเข้าใจเนื้อหาได้อย่างลึกซึ้งจริง ๆ แล้วก็มีความ รู้ว่าประเด็นไหนเป็นประเด็นที่ เป็นประเด็นชี้ขาดนะครับ ผมรู้สึกอย่างนั้น ก็หล่อหลอม logic แกขึ้นมา แล้วก็อันนี้คือข้อที่4นะครับ เรื่อง logic ที่แข็ง ข้อที่ 5 มันเป็นส่วนที่เสริมทั้งหมดใน 4 ข้อ นะครับทำให้ เวลาแกขึ้นดีเบตเนี่ย มันดูมีความแข็งแกร่ง นั่นก็คือความมั่นใจครับ ข้อที่ 5 คือมั่นใจเลย คนที่มีความมั่นใจน้อย ต่อให้ยึด เนื้อหาที่แน่นมีความแข็งแกร่ง เข้าใจเรื่องราวแล้วจำได้ แต่ถ้าไม่มั่นใจจริงเนี่ย มันก็อาจจะเป๋ได้ ในกรณีที่ขึ้นไปดีเบต มีเวลาน้อย บรรยากาศบีบบังคับ แต่ถ้าคนเราเมื่อมั่นใจแล้วเนี่ย ใจมันไม่วิตกกังวลมากมาย มันมีความรู้สึกว่า ใครก็ได้นะครับ ขอให้ยึดหลักที่ดี แล้วก็เข้าใจอย่างลึกซึ้งจำเนื้อหาได้ พร้อมที่จะหยิบยกประเด็นต่างๆ ซึ่งมันมีอยู่มากมายนะ มาชนกันแล้วทำให้ประเด็นของคู่สนทนานั้นตกไป และนี่คือ 5 ข้อนะครับที่ผมคิดว่าเป็นประเด็นที่หล่อหลอมในส่วนของ layer ล่างสุด ประกอบไปกับส่วนบนทำให้เกิดอาจารย์เบียร์ขึ้นมา และใครก็ตามที่คิดจะมาดีเบตในเรื่องเกี่ยวข้องกับความเชื่อธรรมะต่างๆเนี่ย ผมว่า เอาอาจารย์เบียร์ลงได้ยาก แล้วคุณล่ะคิดอย่างไรครับ คอมเมนต์มานะ